มากันเลยค่ะพี่ๆใครที่มองหาการเปรียบเทียบสเปคนะคะ วันนี้เอาสีขาวมาชนสีขาวเลย สอง คันเจ้าแห่งรถ พี พี วี นะคะ ทั้ง สอง รุ่นเลยกินกันไม่ลงระหว่าง Fortuner กับตัว New m i X นะ ว่าเป็นคันไหนนะคะที่จะตอบโจทย์พี่ๆ ผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ที่ rate หมื่นห้าพัน เท่ากันเลยในงบเดือนละ หมื่นห้าพัน บาท คันไหนน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ คุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ด้วยกันกับมิกกี้เพชรยนต์ที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์กันอีกแล้วค่ะคุณพี่ วันนี้ก็วันจันทร์เนาะมาถ่ายกันให้ดูตอนเช้าเลย แล้วก็เดี๋ยวจะลง on air ให้เลยนะคะคุณพี่สำหรับวันนี้เนี่ยกี้จะพาพี่ๆมาชมเจ้าแห่งตลาดรถ พี พี วี รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ รุ่นยอดนิยมเลย กินกันไม่ลงเลยนะคะ ระหว่างสองคันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางขวาหรือทางซ้าย พี่ๆชอบคันไหนนะ คุณพี่สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมิกกี้ก็จะพามาดูใน rate ที่ผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นห้าพัน บาท ว่าคันไหนมันน่าสนใจนะคะสองคันนี้คุณพี่เป็นตัวที่น่าใช้งานทั้งคู่เลย แต่ว่าจะมีออปชันต่างกันไป ข้อดีข้อเสียต่างกันไปเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีคันไหนโดนใจไหมในงบนี้นะ คุณพี่จ๋าอย่างด้านหน้าเนี่ยตัวนี้กำลังฮิตเลยสำหรับตัว New m i X นะคะ เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสองสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า Active กับเลขไมล์เพียง สามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็นตัวที่โฉมหน้าใหม่และเรียบร้อยภายในก็ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็จากแบรนด์ Isuzu เองเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่อึดถึกทนมากๆเลยนะคุณพี่มาดูกันว่ารายละเอียดตัวรถจะมีตรงไหนบ้างนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้า จะเห็นว่าเขาหล่อเขาสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะ ไฟหน้าเขาก็ปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้มันโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แต่ดูสภาพตัวโคมไฟเดิมๆใสๆเลยค่ะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ด้านในเนี่ยได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนด้วย มีไฟ daytime ให้นะคะ แบบตัว แอล อี ดี Sequential นะคุณพี่ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดเก้า Active ยังไม่มีเข้ามาให้นะ คุณพี่จ๋ายังไม่มีเข้ามาให้แต่สามารถไปติดตั้งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเขาโอเคเลย ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ รอยหินดีดสะเก็ดหินเนี่ยตรงนี้ดูโครเมียมแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะ สภาพสวยมาก มากันในตัวสีขาวนะคุณพี่กระจกมองข้างสีดำตัดกันกับตัวรถนะคะ ด้านข้างเนี่ยมีบันไดข้างให้เรียบร้อยแล้ว มีบันไดข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อแม็กเขาก็เป็นล้ออลลอยหกรูนะคุณพี่สำหรับรถ พี พี วี ขนาดใหญ่เนาะรัดมาด้วยยางดันลอปนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ซึ่งดอกยางยังแบบลึกๆเหลือๆเลยนะ ตัวนี้ไมล์แค่ สามหมื่นสามพัน วิ่งใช้งานน้อยมาก แล้วดูด้านใน อันนี้เนี่ยเราจะเห็นด้านในเขาชัดขึ้นนะคุณพี่ เห็นด้านในชัดมากนะคะ ดูพวกเบ้าโช้ค จุด mark คิว ซี แต้มสีเนี่ยยังมีให้อยู่นะ คุณพี่เห็นไหมคะโช้คสภาพเดิมเลย ไม่มีแตกไม่มีหักนะคานด้านในพวกแชสซีอะไรอย่างเงี้ยอย่างสภาพโอเคเลยน็อตไม่มีขยับนะคะคันนี้ประวัติศูนย์เช็คให้ได้ แก้มข้างมีไฟเลี้ยวในตัวให้อีกอันนึงนะคะ คุณพี่อีกคู่หนึ่งเลย มือจับของเขาเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคุณพี่มาดูแชสซีด้านหลังกันบ้าง เดี๋ยวไปดูเลขตัวถังนะคะ ฝั่งนู้นคุณพี่เห็นไหมคะแชสซีด้านล่าง ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอแล้วอู้ยดูตรงนี้คุณพี่ดูตรงนี้ พวกยางอะไหล่นะคะ นี่เลยเห็นไหม ยังไม่ได้มีการลงถนนเลยนะ สภาพโอเคมากๆเลยนะ ใครมองหาอยู่นะคะ คุ้มค่าแน่นอน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ในตัวนี้คุณพี่จ๋าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย สภาพกริบแบบนี้นะคะ คุณพี่ขาเป็นเจ้าของได้แล้ว ตัว New m u X ตอนนี้ของเข้ามาน้อยมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะราคาอยู่เพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับไมล์แค่ สามหมื่นสามพัน คุณพี่ คุ้มมากเลยกับราคาที่หายไปหลายแสนนะคะ ถ้าไม่ทับว่าเป็นแบบว่า โอ้โห รถที่เขาเอาไว้ใช้งานไปทำแบบรถไซส์ เอ็กซ์ แอล กันเยอะเนาะ ช่วงนี้ก็วิ่งงานนิยมเหมือนกันนะ ลูกค้าที่เคยออกตัว New m u X ไป เอาไปขับได้เดือนละเป็นแสนเลยนะพี่ๆเอาไปขับได้เดือนละเป็นแสน เอาไว้เป็นแบบว่า กิจกรรมยามว่างวันหยุดอย่างนี้ก็ได้นะ หารายได้เสริมก็ได้ หรือเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ที่ไปกันเยอะๆเนี่ย นี่เลยเบาะสามแถวเลยนะ อันนี้ก็จะพับราบเอนลงไปนะคะ กับแถวที่สามให้ดูให้ให้พี่ๆเห็นเนาะว่ามันปรับฟังก์ชันการใช้งานได้เยอะมากๆ ที่วางแก้วก็มีให้จุใจ belt มีครบนะคะแอร์เนี่ยมีครบเลยหน้ากลางหลังนะคุณพี่หลังคาไม่มีรอยเจิมนะคะคันนี้โครงสร้างพวกหัวน็อตเนี่ยบอกเลยว่าได้รับการตรวจมาแล้วกว่า สองร้อย รายการนะ ไม่มีปัญหาทั้งเรื่องแชสซีช่วงล่างนะคะ หรือว่าโครงสร้างหัวน็อตยังไม่มีการขยับนะพี่ๆหัวน็อตยังไม่มีการขยับปะการปัดน้ำฝนสปอยเลอร์ไฟเบรกกระจกไล่ฝ้ามีให้เรียบร้อยแล้วฟรีดาวน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ มีงบดาวน์จัดได้เลยจะได้ผ่อนถูกๆลงไปอีกนะ ดาวน์ ห้าหมื่น ค่างวดลดลง หนึ่งพัน ดาวน์ หนึ่งแสน นะคะ ค่างวดลดลง สองพัน บาทเนี่ยกุญแจเขาเป็นตัวกุญแจไขเนาะสำหรับรุ่น หนึ่งจุดเก้า Active นะคะคุณพี่ใบสคบมีให้นะ ใบสคบมีให้นี่เลย เราระบุทุกอย่างชัดเจนเลยนะพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าจะเช็คที่มาที่ไปไม่ได้หรือจะเจอรถย้อมแมวนะคะ จัดให้เลย ตัวนี้มีจอ Android มาให้ด้วยพี่ๆ จอ Android ของเขาเนี่ยก็เป็นเจ้าของเดิมไปติดมาเพิ่มนะ มีทั้งตัวดู map ได้นะคะ ต่อบลูทูธหรือจะเป็น Play Store เอาไว้ดู YouTube ก็ได้ดูวิดีโอยาวๆกันไปอย่างเงี้ยฟังเพลงได้นะคะ เป็นจอทัชสกรีนที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคุณพี่ลื่นไหลลื่นไหลนี่เลย เนี่ย แอปพลิเคชันเขามีเยอะมาก ก็ตอบโจทย์นะสำหรับพี่ๆที่ชอบเดินทางไกล แล้วก็หาความบันเทิงระหว่างทางจะได้เดินทางแบบไม่น่าเบื่อเนาะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบเกียร์ถุงอย่างนี้นะคะ คุณพี่ป้องกันการลื่นไถลมีให้นะคุณพี่แล้วก็นี่เลย มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วเรียบร้อย ด้านในแอร์เย็นมาก อุปกรณ์เอกสารตัวรถก็มีให้ครบนะคะ ชุดเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงกุญแจเนาะสมุดคู่มือ มีให้ครบเลย คันนี้นะคะ คุณพี่จ๋าไมล์สามหมื่นสามพันโล จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคุณพี่ ถูกใจโดนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ตอนนี้ของยังไม่มีเข้ามาเพิ่มนะ ว่างอยู่แค่คันเดียวเท่านั้นให้สิทธิ์พี่ๆที่ติดต่อท่านแรกกับเบอร์ด้านล่างนะคะ ติดต่อมิกกี้มาได้เลย เดี๋ยวดูแลให้ เหมือนได้ญาติกลับบ้านไปคนหนึ่งนะ ดูแลไม่ทิ้งไม่ขว้าง การรับประกันหลังการขายมีให้เรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพจริงนะ ลองทักมาคุยรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ไปต่อคันถัดไปกันดีกว่าคุณพี่ มาคันด้านข้างซ้ายมือตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เพิ่งเข้าใหม่สำหรับตัว Toyota Fortuner นะคะ มากันในรุ่น สองจุดสี่ วี เป็นตัวขับสองนะคุณพี่เป็นตัวขับสอง สภาพก็กริบมากๆ เนี้ยบมาก เขามากันในสีขาวมุก เมื่อกี้เนี่ยขาวปกติแต่ว่าถ้าเป็น Fortuner เขาจะมาในขาวมุก กระจังหน้าโครเมียมมาแบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ สไตล์เขาเนาะ ตัวนี้ก็จะได้เปรียบของในเรื่องไฟที่เป็นไฟ projector lens แบบ auto high beam นะคะ ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินะ แล้วก็เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟ daytime ก็มีให้เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มเข้ามาเนี่ยที่เขาได้เปรียบเลยก็คือไฟตัดหมอกที่เพิ่มเข้ามานั่นเองคุณพี่ ส่วนตัวรถสีเดียวกัน อ่ารางแร็กมีติดให้แล้วเนาะ ตัวนี้ก็อาจจะราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคุณพี่จากคันด้านข้างนะคะ ตัวยางเนี่ยก็ได้เป็นยาง Bridgestone ไปด้วยนะ คุณพี่ได้ยาง Bridgestone ไปนะคะ ล้ออลอยเป็นลาย two-tone แบบ หก รูเหมือนกัน มีดิสเบรกให้ละ สี่ ล้อ ช่วงล่างสภาพโอเคเลยนะคุณพี่ก็ไม่ได้มีอะไรเสื่อมอะไรหักนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราเนี่ยเป็นรถที่มาจากหน่วยงานนะคะ คุณพี่ก็มั่นใจได้เลยเนาะประวัติมันเช็คจากศูนย์ได้โดยตรงอยู่แล้วบันไดข้างก็มีให้ทั้งสองคันบันไดข้างรับน้ำหนักได้ถึงร้อยกิโลเลยนะ กระจกมองข้างก็สีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ในตัวไฟเลี้ยวจะไม่ได้อยู่ตรงแก้มข้างแล้ว จะมาอยู่ทางด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อย มือจับแบบโครเมียมใช้กุญแจ smart keyless ได้ทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ ภายในตัวรุ่น สองจุดสี่ วี เนี่ยจะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้ ตัวนี้เจ้าของเดิม อ่าเขาให้ของดีมาเขาให้ของดีมา ก็จะได้เป็นพรม ทรี ดี นะคะ มูลค่าเนี่ย สามสี่ พันเลย เพิ่มไปอีกนะสำหรับ Fortuner คันนี้นอกจากตัวนี้ผ้าสักหลาดด้านล่างใช่ไหมพรม ทรี ดี แล้วก็ผ้ายางนะคะ เอาไว้รองฝุ่นอีกชั้นหนึ่งด้วยคุณพี่สภาพเบาะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เบาะเดิมเลยสภาพโอเคมาก พับเบาะขึ้นลงได้สะดวกสบายนะ คุณพี่ใช้งานง่ายนะคะสำหรับคันนี้เวลาขึ้นลงเนาะเนี่ยผ้ายางมีให้หมดทุกแถวเลยคุณพี่ขาจัดได้เลยนะ Fortuner ก็ ครองใจชาวตลาดอยู่แล้วเนาะสำหรับเจ้าแห่งรถ พี พี วี นะคะ ขออนุญาตดันเบาะก่อนอ่ะ ที่วางแก้วพับกลับเข้าไปนะ แล้วตรงนี้มันปรับระดับเอนได้นะ มันไม่ได้ตั้งชันเป็นองศาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันปรับได้สองระดับนะคะ อันนี้ก็ตอบโจทย์เนาะแผงประตูด้านข้างเนี่ยไม่ใช่เราใช้งานหนักมาแน่นอน เพราะดูจากมือจับได้เวลาขึ้นลง ถ้าใช้งานหนักเนี่ยมันจะสึกหรอนะคะหรอแต่อันนี้ก็โอเคเลยเนาะกระจกออโต้ให้ทั้งสี่บานนะคะ มีตัว child lock ให้เหมือนกัน แล้วก็ได้เพิ่มมาในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าเนาะ อันนี้เป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้า กล้องถอยมีให้ทั้งสองคันนะคะพี่ๆ ตัวนี้ก็มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกให้แล้วไล่ฝ้าอะไรเงี้ยการปัดน้ำฝนก็ติดตั้งให้ ด้านท้ายที่เขาเสียเปรียบของ Fortuner เลยนะ อย่างเห็นได้ชัด พี่ๆ น่าจะเห็นพ้องต้องกันว่า แถวที่สามของเขาเนี่ยเบาะเขาจะเสียพื้นที่ด้านข้างไปนะคะ เพราะเบาะเขาไม่ได้ราบเป็นแนวเดียวกัน ไม่สามารถแบบปูที่นอนแคมปิ้งได้เหมือน MU-X คันเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็จะเสียพื้นที่ด้านข้างขึ้นไปเพราะเขาอะปรับเป็นทรงเบาะแขวนขึ้นไปแบบนี้นะคะ ถ้าแขวนขึ้นไปสองข้างก็จะอ่ะมีพื้นที่สำหรับเก็บของนิดนึงเนาะถาดฝาท้ายมีให้นะคะ คุณพี่จ๋าหัวน็อตก็ยังไม่มีการขยับไม่เคยเดินชนท้ายชนหน้าชนหลัง หรือว่าชนหนักมาก่อนอย่างแน่นอนนะคุณพี่ ตัวนี้เรามีรับประกันให้นะคะ จากเจ้าหน้าที่ตรวจรถมืออาชีพมาตรฐานสากล จากบริษัทชั้นนำของเยอรมันเลยนะ มาตรวจสภาพรถให้นะคะ ออกใบรับประกันให้ เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจได้เลย ได้รถดีรถสวยรถมีคุณภาพรถเกรดเอไปใช้งานแน่นอนนะคะ มามาดูด้านข้างตรงนี้ต่อเนี่ยคุณพี่สีฝาประตูรถเท่ากันหมดเลยนะ ไม่มีการไปสาดสีกลับสีมาใหม่เลยคุณพี่ดูจากริ้วรอยเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลย ด้านหน้าฝั่งของคนขับเนี่ยเขาก็จะได้เพิ่มมาในตัวของปุ่ม Push Start แล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ถ้าเทียบกับ MU-X คันเมื่อกี้ มันจะได้ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มันเล็กลงก็แน่นอนว่าจ่ายภาษีถูกลงเนาะเพราะเขานับตาม ซี ซี รถ แต่ถ้าเน้นออปชันเพิ่มขึ้นเนี่ย อันนี้มีปุ่ม Push Start ให้นะคะ ไมล์หกหมื่นห้าพันโลค่ะ ไมล์หกหมื่นห้าพันโล แต่ว่าราคาของตัว Fortuner เขาค่อนข้างจะแข็งกว่า MU-X นะคุณพี่ อันนี้ก็จะขยับมาในราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์หกหมื่นห้าพัน นะคะ กับรุ่น สองจุดสี่ วี เนาะ ด้านในออปชันที่ได้ไปก็เป็นเกียร์อัตโนมัติขั้นบันไดเหมือนกันค่ะคุณพี่ มีโหมดการขับขี่ให้ สอง โหมดนะ ทั้งโหมด Eco และ Power ป้องกันการลื่นไถลมีให้ จอทัชสกรีนแอร์ปรับออโต้ได้นะคะ แล้วก็เอกสารตัวชูรถเนี่ยมีให้ครบ พวงมาลัย multifunction มีเกียร์ paddle shift ให้เล่นเนาะ <coughs> เบาะคู่หน้าเขาก็จะเป็นไฟฟ้าให้นะคะคุณพี่กับราคาที่ต่างกันอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าหมื่นถ้าคุณพี่สนใจนะ คันไหนที่โดนใจทักมาถามได้เลย Fortuner ไมล์น้อยเราก็มีนะคะ แต่อยากได้ราคาดีก็ขยับเลขไมล์ขึ้นไปอีกนิดนึงเท่านั้นเรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้ตั้งแต่ สี่สิบแปด งวดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ทั้งสองคันจ่ายเรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะ ผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณเริ่มต้นเดือนละ หมื่นห้าพัน บาทนะ ทั้งสองคันเลย สนใจคันไหนจากแบรนด์ไหนนะ พี่ๆสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ และยังมีรอพี่ๆอีกมากมายเลยนะคะ อยู่ที่นี่เนาะเบอร์ด้านล่างติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้ง add ไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มิกกี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอารถที่น่าสนใจมาฝากมาให้ชมกันอีกเนาะวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ